महाकारिको इपासिको ओपन्नायिको paccattam vetita kho w i n y o ุป adepanno bhagavato s a v a k a โนันตังพามติโยชนะปัฏฐาริกายามเชสังเกสะโมาวิกินาชิตวาโนิตตัเตชะสาภาวตุเตชยามัายเกษาจังวิยตตุเตชยั ได้มีกำลังใจนะครับในการที่จะได้ดำรงชีวิตต่อไปถือว่า พร graduate, ้อมทั้งบริวานด้วยความพร้อมเรียนกันญาโยกอันโมทนาสาธุกับวันนี้ท่านได้มาร่วมทําบุญถวายพัตตาหารเพนเดชพระภิสุสัพนีได้มาทําบุญเพื่อเกิดควาเป็นสาธุหนึ่งสองสาม me itu denang tanangpatiang denhang kimbewa jauh <laughs> sangan dan pada raso yangmani diso ya था